ทีนี้อัปเดตเพิ่มเติมเรื่องคดีแจกกล้วยฮะ
ค่ะ
นะปรากฏว่าสำนักข่าวอิสราอัปเดต
ค่ะ
นะที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ว่าปปช.ไต่สวนนะสสกับอดีตสสคดีรับเงินเดือนละแสนนะตั้งแต่สมัยยุคที่มีการ ไม่ไว้วางใจลุงตู่อะ
ปี65ค่ะ
ล่าสุดนะสำนักข่าวอิสราอัปเดตวันนี้ว่าคดีแจกกล้วยลามสสเจ้าหน้าที่รัฐเอี่ยวนับร้อยคน
มากกว่า5คนแน่นอนค่ะ
วงเงินสูงกว่า300ล้านบาท นี่ แล้วรายละเอียดเพิ่มแหล่งข่าวปปช.เปิดเผยว่าตอนนี้ปปช.อยู่ระหว่างไต่สวนคดีกล่าวหาว่าสสและอดีตสสหลายราย กระทำการทุจริตต่อหน้าที่ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงกรณีรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด สืบเนื่องจาก ช่วงที่มีการอภิปรายทั่วไปลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล 11 คนในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์เกิดข่าว ว่ามีนักการเมืองบางกลุ่มแจกเงินให้สสพรรคเล็กเดือนละ100,000เป็นค่าเลี้ยงดู แล้วก็เปรียบเทียบว่าการจ่ายเงินนั้นเป็นการแจกกล้วยปปช.มีมติแต่งตั้งคณะไต่สวนคดีนี้ ปลายปี 67 ปัจจุบัน มีสสและอดีตสสราว 5 คนเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ในข่ายถูกไต่สวน ล่าสุดฮะสำนักข่าวอิสราได้รับแจ้งเพิ่มเติมว่า ข้อมูลเบื้องต้นจากการตรวจสอบนะพบว่ามีการแจกเงินไปยังกลุ่มสสและเจ้าที่รัฐเป็นร้อยคน รวมเป็นเงิน 200 ถึง 300 ล้านบาท กลุ่มสสและที่รัฐที่เกี่ยวการได้รับแจกกล้วย เป็นร้อยคนเนี่ยวงเงิน 200 ถึง 300 ล้านปปช.มีมติให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเพิ่มเติม หากได้ข้อมูลเพียงพอให้นำเสนอคณะกรรมการเพื่อพิจารณาว่าจะมีมติไต่สวนต่อไปหรือไม่
ค่ะ
อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวนะกล่าวว่ากรณีให้ทรัพย์สินหรือเงินกับพรรคเล็กเนี่ย ต้องตรวจสอบต่อไปว่าผู้ที่เป็นคนบงการให้เงินจำนวนดังกล่าวเป็นใคร ข้อมูลเบื้องต้นเป็นเพียงคนใกล้ชิดของรัฐมนตรีสั่งการ และจ่ายผ่านบัญชีของพนักงานในบริษัทเครือข่ายของรัฐมนตรีสั่งการเท่านั้น นี่รายละเอียดเพิ่มเติม
มีเป็นร้อยคนเลยเหรอคะ
ก็เห็น
ตายแล้ว
สำนักข่าวอิสราบอกว่าแหล่งข่าวปปช.บอกว่าอย่างนั้น
วงเงินกว่า300ล้าน แจกกล้วยกันนะคะ
อันนี้กล้วยในเชิงเปรียบเทียบนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องไปถึงกระทรวงเกษตรไม่ต้องไปถึงกระทรวงพาณิชย์
ไม่ต้อง กล้วยทางการเมืองเดี๋ยวรอติดตามนะคะ